อรุณสว่างยามเช้ากับพุทธพจน์เตือนใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า นรชนผู้กำหนัดในกาม ยินดีในกาม หมกมุ่นอยู่ในกาม กระทำบาปกรรมแล้ว ย่อมเข้าถึงทุคติ ส่วนนรชนเหล่าใด ละกามทั้งหลายได้แล้ว เป็นผู้ไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆ บรรลุความที่จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว นรชนเหล่านั้นย่อมไม่ไปสู่ทุคติ มาจากโสณกชาดก ทางมาแห่งบาปอกุศล ที่ทำให้มนุษย์ต้องตกไปสู่อบายภูมินั้น ทางหนึ่งคือ มีความกำหนัดยินดี และหมกมุ่นอยู่ในกามจนเกินไป ทำให้ใจหมอง ไม่สามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ เมื่อราคะกลุ้มลุม โมหะเข้าครอบงำจิตใจ สิ่งที่ไม่เคยคิดก็กล้าคิด สิ่งที่ไม่เคยพูดก็กล้าพูด สิ่งที่เป็นบาปอกุศลที่ไม่เคยทำก็กล้าทำ เช่นนี้แล้ว วิบากกรรมย่อมนำไปสู่ทุคติภูมิแน่นอน ส่วนผู้ที่ไม่ประมาท เห็นทุกข์เห็นโทษในกาม แม้แต่ดำรงชีวิตอยู่ในโลก ซึ่งเป็นกามาวจรภูมิ แต่ไม่ยอมตกอยู่ในภายใต้อำนาจกิเลสกาม หรือวัตถุกามเหล่านี้ จะมุ่งแสวงหาความสงบของใจ แสวงหาความสุขที่ละเอียดประณีต ยิ่งกว่าเบญจกามคุณ สุขที่เป็นอมตะ คือสุขที่เกิดจากใจหยุดใจนิ่ง ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเกิดจากการประพฤติธรรม ย่อมนำไปสู่สุคติภูมิ นั่นคือผู้ประพฤติธรรมนั้น ย่อมมีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอย่างแน่นอน จากส่วนหนึ่งของรายการธรรมะเพื่อประชาชน โดยหลวงพ่อธรรมชโย